ครับกำลัง ถือโอกาสมาพูดคุยกับพี่น้องผ่านไลฟ์สดอยู่ที่บ้าน เพราะว่าช่วงนี้โควิดคงจะออกไปทำอะไรไม่ค่อยได้ ผมต้องการจะเล่าให้กับพี่น้องฟังว่าผมได้รับโทรศัพท์ จากน้องนักข่าวท่านหนึ่ง ซึ่งเขาเป็นนักข่าวสายเศรษฐกิจ เคยติดตามโครงการรับจำนำข้าว อยู่ๆโทรศัพท์มาพูดคุยกับผมว่าตกใจมาก ว่าโครงการรับจำนำข้าว ที่ศาลเพิ่งตัดสินไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยประมาณสัก หกเจ็ด คดีถูกยกฟ้องหมด เขาแปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมยกฟ้อง ผมก็เลยบอกน้องเขาว่าน้องอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแปลกใจอย่าเพิ่งตกใจ เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าไอ้โครงการรับจำนำข้าวอ่ะมันเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าน้องเข้าใจภาพรวมน้องจะเข้าใจว่าทำไมศาลจึงยกฟ้อง ผมถามไปว่าน้องจำได้ไหมว่าคดีที่ฟ้องเนี่ยใครใครเป็นคนฟ้อง เขาบอกว่าองค์การคลังสินค้า ผมเลยบอกเอางี้เดี๋ยวผมสรุปภาพรวมให้น้องเข้าใจนิดหนึ่ง ในสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์โครงการรับจำนำข้าวมันแบ่งเป็นสามขั้นตอนใหญ่ๆ ก็คือเรานึกภาพนะครับว่าชาวนาเนี่ยเอาข้าวเปลือก มาที่โรงสี นี่คือขั้นตอนที่หนึ่งที่เราเรียกง่ายๆว่าต้นน้ำ ชาวนาเอาข้าวเปลือกมาที่โรงสี ในขั้นตอนต้นน้ำหรือขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยมีตัวละครอยู่สามตัวละครก็คือหนึ่งชาวนาในฐานะที่เป็นเจ้าของข้าวเปลือก สองโรงสีที่ทำหน้าที่รับจำนำข้าวแทนรัฐบาล สามมีเจ้าหน้าที่ขององค์การคลังสินค้า หรือเจ้าหน้าที่ขององค์การตลาดเพื่อเกษตรกรซึ่งเขาแบ่งงานกันทำ เป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่นั่งประจำอยู่ที่โรงสีนี่คือขั้นตอนต้นน้ำ ชาวนาเอาข้าวเปลือกมาที่โรงสี อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งนะ หลังจากนั้นแล้วจะเข้าสู่ขั้นตอนที่สอง ก็คือโรงสีจะต้องสีข้าวเปลือกเพื่อให้เป็นข้าวสาร และเอาข้าวสารส่งต่อไปที่โกดังกลางที่รัฐบาลเช่า นี่คือขั้นตอนที่สองหรือขั้นตอนกลางน้ำ ดังนั้น ตัวละครผู้เกี่ยวข้องในขั้นตอนที่สองหรือขั้นตอนกลางน้ำมีอยู่สี่ตัวละคร คือโรงสี ในฐานะที่สีข้าวเปลือกให้เป็นข้าวสาร เมื่อมาถึง ที่โกดังตัวละครที่สองก็คือ surveyor surveyor จะมีหน้าที่ในการตรวจสอบคุณภาพข้าว ว่าข้าวคุณภาพดีไหม ชนิดข้าวถูกไหมเช่นว่าเป็นข้าวหอมมะลิก็ต้องเป็นข้าวหอมมะลิถ้าเป็นข้าวสารทั่วไปก็ต้องเป็นข้าวสารทั่วไปนี่คือตัวละครที่สอง สาม เจ้าหน้าที่ของรัฐ ก็คือเจ้าหน้าที่อคส หรือเจ้าหน้าที่อตกที่รับผิดชอบดูแลณคลังนั้น และสี่ก็คือเจ้าของคลัง ที่ให้รัฐบาลเช่า ดังนั้นในขั้นตอนที่สองหรือขั้นตอนกลางน้ำ คือลงสีสีข้าวเปลือกมาเป็นข้าวสารเอาข้าวสารมาเก็บในโกดังที่รัฐบาลเช่าไว้มีตัวละครอยู่สี่ตัวละคร คือลงสี เป็นคนสีข้าว Surveyor ตรวจสอบคุณภาพข้าว เจ้าหน้าที่รัฐคืออคสหรืออตก และสี่ก็คือเจ้าของคลัง ดังนั้นการทุจริตในขั้นตอนนี้เนี่ยพี่น้องคงนึกภาพออกไหมครับ มันมีข้าวเหลืองที่ไปซุกอยู่ในโกดังอยู่ในกองข้าวตอนที่มีการตรวจสอบโกดังต่างๆทั่วประเทศนับพันโกดังเนี่ย มันมีข้าวเหลืองข้าวเสื่อมสภาพข้าวเน่ารวมทั้งมีนั่งร้าน การเกิดปรากฏการณ์นี้สี่ฝ่ายต้องสมรู้ร่วมคิด ถ้าสี่ฝ่ายไม่สมรู้ร่วมคิดกันเป็นไปไม่ได้อันนี้คือขั้นตอนที่สองนะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังต่อว่าทำไมคดีมันจึงถูกยกฟ้อง และ ขั้นตอนปลายน้ำคือขั้นตอนที่สามพี่น้องนึกภาพนะครับว่า เมื่อข้าวสาร อยู่ในโกดังต่างๆทั่วประเทศแล้วนะรัฐบาล ครั้งนี้เป็นหน้าที่รัฐบาลนะมีหน้าที่ขายข้าวสารหรือเรียกว่าการระบายข้าว คดีที่ฮือฮาที่สุดก็คือคดีการระบายข้าวแบบ จี ทู จี การระบายข้าวแบบ จี ทู จี เนี่ยมันจะมีตัวละครส่วนใหญ่จะเป็นระดับบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเช่นนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ รัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีช่วยว่าการผู้รับผิดชอบโครงการในการระบายข้าว อาจจะมีอธิบดีผอ.สำนักระบายข้าวข้าราชการระดับสูงรวมทั้งพ่อค้าข้าวขาใหญ่ๆที่ใกล้ชิดรัฐบาลเช่น สยามอินดิก้าของเสี่ยเปียงและเครือข่าย ในขั้นตอนที่สามหรือขั้นตอนการระบายข้าวที่เรียกว่าปลายน้ำเนี่ยไอ้เรื่องนี้จบแล้วนะฮะ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมืองตัดสินไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คดีจำนำข้าวคุณยิ่งลักษณ์ปล่อยปละละเลย โดยทุจริตหนีติดคุกห้าปีหนีไปแล้ว คุณบุญทรงสี่สิบแปดปีคุณภูมิเสี่ยเปียง อธิบดีผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดติดคุกหมดเรียบร้อยแล้วนั่นคือในขั้นตอนปลายน้ำเนี่ยอันนี้เนื่องจากพวกเราฝ่ายการเมืองเป็นคนตรวจสอบ เวลาตรวจสอบเราตามจิกเราเอาจริงเอาจังในสำนวนต่างๆในคดีต่างๆเราไปให้ปากคำต่ออัยการไปให้ปากคำต่อศาลแล้วก็เชิญผู้เชี่ยวชาญหลายๆฝ่ายมาให้ปากคำอันเนี้ยการทุจริตจำนำข้าวในขั้นตอนปลายน้ำจึงไม่พลาด และในส่วนนี้เนี่ย จี ทู จี เนี่ย มีการขยายผลไปฟ้องคดีแพ่ง ของเครือข่ายบริษัทเสี่ยเปียง ซึ่งศาลตัดสินยึดทรัพย์มาแล้วประมาณสัก หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท อันนี้ไม่พลาด แต่ขั้นตอนกลางน้ำที่มีน้องนักข่าวสายเศรษฐกิจโทรมาถามผมว่าทำไมศาลยกฟ้อง ผมเล่าให้พี่น้องฟังแล้วว่าขั้นตอนกลางน้ำก็คือการเอาข้าวมาเก็บในโกดัง ลงสีแทนที่จะส่งข้าวดีก็เอาข้าวเหลืองข้าวเสื่อมสภาพ จ่ายเงินให้กับ surveyor ซึ่งเป็นตัวละครตัวที่สอง surveyor ก็เอาเงินผลประโยชน์เนี้ยแบ่งให้กับเจ้าหน้าที่คลังก็คืออคสหรืออตก รวมทั้งแบ่งให้กับเจ้าของคลังด้วย เท่ากับว่าการทุจริตในขั้นตอนกลางน้ำเนี่ย มันสมรู้ร่วมคิดกันทั้งสี่ฝ่าย เมื่อ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เข้ามามีการตรวจสอบโกดังข้าวต่างๆทั่วประเทศ เราเห็นนี่ ว่ามันมีข้าวเหลืองเห็นมีโกดังที่ซุกอยู่ในกองข้าว ในเมื่อสี่ฝ่ายสมรู้ร่วมคิดกัน แล้วโกดังทั่วประเทศเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะร่วมๆพันแห่ง แน่นอนถ้าปริมาณข้าวมหาศาล เมื่อสี่ฝ่ายสมรู้ร่วมคิดกันการเขียนสำนวนต่างๆการเขียนสำนวนการให้ปากคำเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐที่อยู่คลังที่ตำแหน่งนั้น เมื่อเจ้าหน้าที่รัฐไปรับผลประโยชน์กับเขา การให้ปากคำสำนวนต่างๆจึงอ่อนมาก ผมจึงไม่แปลกที่น้องนักข่าวถามผมว่าทำไมศาลยกฟ้องส่วนใหญ่ศาลยกฟ้อง และจุดเลวร้าย ถ้าพวกเราจำได้ โกดังข้าวแห่งหนึ่งที่จังหวัดปทุมธานีที่มีนั่งร้านเข้าไปซุกอยู่ในกองข้าว นั่งร้านนั้นที่ซุกอยู่ในกองข้าวในโกดังแห่งนั้นข้าวหายไป เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย กระสอบ สุดท้าย ไปจับคนสองคนฮะ ไปจับคนสองคนนะเป็นผู้ชายคนนึงผู้หญิงคนเอาพร้อมรถกระบะหาว่ามาขโมยข้าว เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย กระสอบ รวมทั้งมีการซุกนั่งร้านไว้ในกองข้าว คดีเหล่านี้นะเมื่อไปถึงศาล อย่าว่าแต่ถึงแต่ศาลแม้แต่พวกเราก็มองว่ามันเป็นไปไม่ได้ ก็เท่ากับว่าศาลก็เลยยกฟ้อง นี่คือประโยชน์ร่วมกันของสี่กลุ่มนี้ฮะ ผมก็เลยถือโอกาสไลฟ์สดเล่าให้กับพี่น้องฟังว่าทำไม คดีรับจำนำข้าวในระดับขั้นตอนกลางน้ำ ที่อคสหรืออตกไปฟ้องต่างๆศาลจึงยกฟ้อง เพราะในขั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องทั้งสี่ฝ่ายสมรู้ร่วมคิดกัน ทั้งโรงสีที่เอาข้าวคุณภาพไม่ดีมา surveyor ที่ตรวจสอบคุณภาพข้าวรับเงินจากโรงสี ผมทราบข่าวว่าทางอีสานน่ะโดยเฉพาะข้าวหอมมะลิก็สอบนึงรับเป็นร้อยบาทเลยนะ แล้วข้าวไม่รู้กี่กี่กี่หลายล้านหลายสิบเป็นร้อยล้านกระสอบไปคิดเอาแล้วว่าผลประโยชน์เท่าไหร่ ทั้งโรงสีทั้ง surveyor เจ้าหน้าที่รับเงินส่วนแบ่ง จะเป็นอคสหรืออตกและเจ้าของโกดังก็รับเงินส่วนแบ่ง ในเมื่อ เมื่อคสช.เข้ามามีการตรวจสอบโกดังและมีการเร่งมีการจี้ให้ฟ้องคดีต่างๆโดยให้อคสอตกมีส่วนเกี่ยวข้องในการฟ้องคนเหล่านี้ก็เลยให้ปากคำในข้อความหรือสำนวนที่อ่อนมาก เมื่อไปถึงศาลศาลจึงยกฟ้อง นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้กับพี่น้องได้เข้าใจและเห็นภาพว่าเพราะมีข่าวออกมาช่วงนี้ว่าคดีต่างๆศาลยกฟ้องหมด ถ้าไม่อธิบายเดี๋ยวฝ่ายผู้ไม่หวังดีจะเอาไปตีโพยตีพายว่าเห็นไหมศาลยกฟ้องศาลยกฟ้อง มันการยกฟ้องก็เพราะว่าทุกฝ่าย มีผลประโยชน์ร่วมกัน เจ้าหน้าที่รัฐก็ไม่มีทางที่จะไปผูกมัดถ้าผูกมัดเรื่องเหล่านี้ถึงตัวเองฮะ ผมถึงอยากบอกพี่น้องประชาชนว่า เมื่อใดก็แล้วแต่ที่มีกลุ่มนักการเมืองชั่ว มาเจอกับกลุ่มข้าราชการเลว ประเทศชาติล่มจม การแก้ปัญหาของประเทศต้องแก้ปัญหาเรื่องนักการเมืองชั่วกับกลุ่มข้าราชการที่เลวนะฮะเราต้องแก้ปัญหาตรงนี้ ไม่ใช่ไปแก้ที่ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์มันไม่ได้เกี่ยวข้องกัน ผมจึงขออนุญาตเอาเรื่องเหล่านี้มาสรุปให้พี่น้องฟังได้เข้าใจฮะเพราะผมเชื่อว่าวันหนึ่ง มันจะมีผู้ไม่หวังดีเอาคดีต่างๆที่ศาลยกฟ้อง ที่อคสฟ้องไอ้เรื่องจำนำข้าวแล้วศาลยกฟ้องและคนเหล่านี้เอาสิ่งเหล่านี้มาพูดเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองจึงขออนุญาตมาสรุปพูดให้พี่น้องเข้าใจซะก่อนครับ วันนี้ขออนุญาตพูดสั้นๆเพียงแค่นี้นะฮะผมได้เขียนเป็นคำสรุปเป็นตัวหนังสือไว้ด้วยนะเผื่อพี่น้องได้อ่านหนังสือที่ผมได้เขียนไว้และมาฟังที่ผมชี้แจงให้พี่น้องเห็นภาพจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น เพราะนี่คือมหากาพย์ตำนานที่สร้างความเสียหายร่วม หกแสนล้านบาทเนี่ย ภายใต้การใช้เงินถึงประมาณ เก้าแสนสี่หมื่น ล้านบาทเป็นโครงการที่เลวร้ายที่สุดในประเทศครับ วันนี้เราบ๊ายบายก่อนนะครับสวัสดีครับพี่น้องครับ